สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครเคยเจอปัญหารถยนต์มีกลิ่นอับแบบหมาน้อยธรรมดาบ้างครับ แต่ปัญหานั้นจะหมดไปด้วยใบเตยหอมครับ คราวก่อนนะครับผมเคยพาเพื่อนๆทำที่ใส่ใบเตยไว้ลดกลิ่นอับในรถยนต์จากแก้วน้ำพลาสติกเหลือใช้นะครับ แต่คราวนี้นะครับผมจะพาทำดอกกุหลาบจากใบเตยครับ เอาไว้ลดกลิ่นอับในรถยนต์ครับ ใช้ดีมากๆเลยครับ จะทำไว้ให้สาวๆก็ได้ หรือจะทำไว้ขายตามสี่แยกไฟแดงก็ดีครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ นอกจากดอกพุดซ้อนและก็ดอกมะลิครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ขั้นแรกให้เพื่อนๆไปตัดใบเตยมาครับ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดครับ เสร็จแล้วให้นำไปตากแดดให้ใบเตยยุบตัวเล็กน้อยครับ เพื่อเวลาพับจะได้ง่ายใบเตยจะได้ไม่แตกครับ วิธีพับก็ไม่ยากครับ ผมจะพาทำแบบช้าๆนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดไว้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ใช้มือวัดระยะประมาณ 1 คืบครับ เราจะเหลือไว้ทำก้านดอกกุหลาบจากใบเตยนะครับ แล้วก็พับบิดไปทางขวาครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ จากนั้นใช้มือซ้ายครับ พับครึ่งครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ จากนั้นใช้มือขวาครับ พับลงมาครับ นี่ครับ ตามคลิปเลยครับ ถ้าใครไม่ทันกดหยุดไว้นะครับ จากนั้นใช้มือซ้ายครับ จับม้วนไปทางขวาครับ 2 รอบครับ 1 แล้วก็ 2 ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นมือขวาครับ นิ้วชี้อยู่บนด้านหน้า นิ้วโป้งอยู่ล่างด้านหลังครับ แล้วก็จับบิดครับ บิดแล้วก็หมุนครับ นี่ครับ ตามคลิปเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ จับบิดแล้วก็หมุนครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จับบิดแล้วก็หมุน สังเกตมือขวานะครับ นิ้วชี้ผมจะอยู่ด้านบนครับ นิ้วโป้งจะอยู่ด้านล่างนะครับ จับบิดแล้วก็หมุนครับ นี่ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จับบิด แล้วก็หมุนครับผม มือขวานะครับ นิ้วชี้อยู่บน นิ้วโป้งอยู่ล่างครับ จับบิด มือซ้ายก็หมุนครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆครับ นี่ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ จับบิดแล้วก็หมุน จับบิดแล้วก็หมุนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ซ้อนลงไปด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการพับไปเรื่อยๆครับ จนใบเริ่มสั้นนะครับ เริ่มสั้นเหลือประมาณ 1 คืบหรือคืบกว่าๆนะครับ ให้เราทำการพลิกครับ พลิกดอกกุหลาบนะครับ จากใบเตยพลิกกลับหัวแบบนี้ครับ แล้วก็พับครับ ให้เราพับเข้าไปนะครับ ให้ชิดก้านของดอกกุหลาบครับ นี่ครับ พับให้ชิดก้านดอกกุหลาบครับ ตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้นิ้วโป้งนะครับ ใช้เล็บจิกครับ นี่ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ ใช้เล็บจิกนะครับ เล็กน้อยครับ แล้วเราก็นำใบที่เหลือประมาณ 1 คืบครับ ยัดเข้าไปครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปแล้วก็กดครับ กดให้แน่นนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ดอกกุหลาบ1ดอกครับ พร้อมกับใบของดอกกุหลาบนะครับ ส่วนใบนะครับ เราจะพลิกหมุนก็ได้ครับ ถ้าเราพลิกหมุนมันก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเราไม่พลิกมันก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ชอบสีเขียวอ่อนนะครับ ก็จับพลิกหมุนครับ นี่ครับ จับพลิกหมุนก็จะได้ใบดอกกุหลาบสีเขียวเข้มนะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ1ดอกครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดนะครับ กดหยุดแล้วก็ค่อยๆดูไปนะครับ เสร็จแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับ ดอกกุหลาบจากใบเตย เอาไว้ลดกลิ่นอับในห้องน้ำห้องนอนในรถยนต์ทำให้เรารู้สึกได้ฟีลแบบบรรยากาศธรรมชาติ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ